มาคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับคันนี้นี่ก็อืรับสําหรับเรียกว่าสําหรับท่านที่ชอบรถแนวกระบะนะรถกระบะเนี่ยแต่งซิ่งแต่งโหลดเนี่ยนะมันก็มีรถกระบะแต่งโหลดมันมีอยู่ไม่กี่แนวหรอกครับหลกัลกๆมันก็ต้องโหลดให้เห็นก่อนมันไม่ใช่รถทรงเดิมนะถ้าทรงเดิมเราก็ไปว่ากันอีกแบบหนึ่งอันนี้ไอ้เปกระบะที่เอามาโหลดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ ช่วงหลังๆนี่เราจะเห็นพวกหัวเดี่ยวมาโหลดเตี้ยนะหัวเดี่ยวโหลดเตี้ยก็เท่ดีเหมือนกันปกติรถกระบะในเมืองไทยบ้านเราดีก็ใช้เพื่อการผ่านนี้ซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วไม่ได้มีเงินเหลือเฟือเพื่อจะซื้อมาเขาเรียกอะไรทำเพื่อความสุขคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสภาพการใช้งานมันก็มีมาระดับหนึ่งแต่รถพอมันผ่านการเวลามาถึงจุดหนึ่งนะมันก็ต้องเรียกว่าทําการ ริปเมนต์จัดทรงใหม่ทร e ปเมนต์มันใหม่เลยทั้งสีทั้งเครื่องยนต์ทั้งสภาพภายนอกภายในใช่ไหมครับบางอันหนักมากก็ตัดผูซะปะผูทําสีทีนี้พอไหนๆก็ต้องทําใหญ่ซะแล้วเนี่ยลงทุนก็ประมาณถ้าจะทําทั้งเซตทีเดียวมันก็ต้องมีหมดแลยนะแถวสี่ห้าหมื่นมันก็ต้องมีแต่ถ้าถ้ายอยทําไปมันก็ไม่เท่าไหร่ทีนี้เอ่อเรียกว่า ถ้าทำซแล้วส่วนใหญ่อย่างแรกเลยก็ต้องโหลดนะครับโหลดก็จะโหลดด้วยช็อกอัพช็อโหลดหรือจะถอดแนบก็แล้วแต่ชอบนะใส่ล้ออย่างบางออฟเซ็ตลึกมากน้อยก็แล้วแต่นะแต่ว่าถ้าล้อมันล้นออกมานอกนอกตัวถงังรถเยอะนี่มันก็ผิดพรบรขนส่งส่วนใหญ่เขาก็แก้เคล็ดก,กันโดยไปติดคิ้วล้อเห็นไหมคุณเจะเห็นว่าบางคันจะติดโป่งข้างคิ้วล้อเพื่อให แล้วก็มันล้อนออกมานอกซุม้มคือมันขยายฐานล้อมันก็มีข้อดีเรื่องความเกาะถนนการทรงตัวของรถยนต์ในกรณีที่วิ่งเร็วคําว่าวิ่งเร็วในคําจํากัดความของบ้านเราก็คือตามกฎหมายานนดถ้าคุณเกินเก้าสิบก็เรียกว่าเร็วแล้วนะถ้าคุณเกินร้อยี่สิบมันก็เร็วเกินไปไงนะมันก็แปลความหมายแบบชาวบ้านง่ายๆอย่างนี้แหละครับนะถ้าคุณขับไม่เกินอย่างนั้นโอกาสที่มันจะมีปัญหามันก็น้อยใช่ไหมครับ คุณขับอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ระมัดระวังอะ่ะมันก็ความเสี่ยงมันก็ต่ำนะครับผมมี